สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 28 มกราคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงเปิดศึกนอกสนามแมนยูอาร์เซนอลล็อกเป้าคว้าตัวนักเตะดาวโรจน์คนเดียวกันค่าตัว 2,000 ล้านเลยนะโดยกันนี้ทางด้านของฝั่งแมนยูและก็ปืนใหญ่นั้นสนใจนักเตะคนเดียวกันอย่างทางด้านของโยฮันแมสซัมบีกองกลางจากไฟรบวกใครจะได้ไปเมื่ออาร์เซนอลแมนยูและก็เชลซีกำลังติดตามสถานการณ์ของโยฮันฮัมบีกองกลางของไฟบวกอย่างใกล้ชิดมิดฟิลด์วัย 20 ปีรายนี้ได้รับการยกย่องอย่างสูงในเยอรมนีและอาจมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณราว 55 ล้านยูโรหรือราว 2,000 ล้านบาทตามการรายงานข่าวของสปอร์ตบูมโดยสโมสรจากพรีเมียร์ลีกเองก็กำลังเฝ้าติดตามดูสถานการณ์ของเขาและก็ส่งทีมงานไปสเกาเซอร์ฟอร์มการเล่นอย่างต่อเนื่องพวกเขาเชื่อว่ามันซันบีนั้นอาจจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการจะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งกับแดนกลางของทีมโดยการรายงานข่าวระบุเพิ่มเติมว่าอาร์เซนอลต้องการเพิ่มขุมกำลังแดนกลางและพวกเขาก็เชื่อว่าดาวรุ่งทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์รายนี้อาจจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับทีมก็เป็นได้ในขณะเดียวกันเองนั้นแมนยูเองก็กำลังจับตามองอดัมวอชตันของคาร์ลอสวาเรบาอยู่ในครั้งนี้เช่นกันแต่ว่าทางด้านของ2รายเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีค่าตัวที่สูงกว่ามากเลยนะส่วนเชลซีต้องการทางเลือกเพิ่มเติมในความลึกของขุมกำลังและก็ตัวเลือกในแดนกลางของทีมในครั้งนี้เพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะก็เป็นว่างานนี้นะผมเรียกว่าใครดีใครได้ใครเร็วก็เอาไปเลยนะจ๊ะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ แฟนผีคิดถึงกันไหมเมื่อโอนาน่าตัดสินใจแล้วกับแมนยูหลังจากที่หมดสัญญายืมตัวจากลีกตุรกีนะเมื่องานนี้แฟนผีคิดถึงเขาหรือเปล่าไหมเมื่องานนี้เขาตัดสินใจจะกลับมาที่แมนยูกันอีกครั้งโดยเดลี่เมลสื่อเมืองผู้ดีรายงานข่าวเรื่องของอนาคตขององเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูจอมรั่วของแมนยูหลังจากที่หลุดพ้นฝันร้ายในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปคืนฟอร์มเก่งกับพนักของแทรบซอนสเปอร์ในลีกตุรกีองเดรโอนาน่าเองถูกแมนยูนั้นปล่อยให้แทรบซอนสเปอร์นั้นยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้หลังเสียตำแหน่งมือหนึ่งให้กับทางด้านของเซนเนอร์บราเมนที่คว้าตัวมาจากทางด้านของบราเยลอันเวิร์ฟซึ่งเขาเองก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่ย้ายไปที่ตุรกีโดยแพ้เพียงแค่3จากทั้งหมด 16 เกมทำให้แทรบซอนสเปอร์ขึ้นไปอยู่อันดับที่ 3 บนตารางคะแนนและก็มีลุ้นแชมป์ลีกสูงสุดของตุรกีตามหลังจ่าฝูงกาลาตาสลาย 5 แต้มและอันดับ 2 อย่างฟริเดบาเซ่แค่ 2 แต้มเท่านั้นล่าสุดทางเดลี่เมลเปิดเผยบอกว่าองเดรโอนาน่าเองนั้นอาจจะโบกมือลาแมนยูแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่มีโอกาสในการย้ายกลับไปยังอินเตอร์มิลานหลังจากที่เอเจนต์ของเขาได้เจรจากับอดีตต้นสังกัดในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีครั้งนี้เพิ่มเติมแล้วโดยแหล่งข่าวเปิดเผยบอกว่าตัวแทนของผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนนั้นอยู่ในเมืองมิลานสัปดาห์นี้เพื่อจะหารือเกี่ยวกับข้อตกลงที่เป็นไปได้หลายอย่างโดยที่อินเตอร์มิลานก็กำลังพิจารณา หาตัวแทนของยานซัมเมอร์มือหนึ่งคนปัจจุบันที่จะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ทั้งนี้องเดรโอนาน่าเองยังคงมีบ้านอยู่ที่เมืองมิลานแม้ว่าค่าจ้างอาจจะเป็นอุปสรรคสำหรับอินเตอร์มิลานในการจะคว้าตัวกลับมาอีกครั้งขณะที่สัญญากับแมนยูก็เหลืออีก2 ปีครึ่งทำให้อาจจะต้องจ่ายเงินชดเชยเพื่อให้การย้ายทีมเกิดขึ้นในครั้งนี้ก็เป็นได้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูจะรับมืออย่างไรเมื่อดาวรุ่งของทีมประสบกับความล้มเหลวในช่วงที่กำลังรุ่งโรจน์ที่สุดในอาชีพเมื่อการนี้อาการบาดเจ็บของแพทริกเดอร์กูช่วงเวลาสำคัญในครั้งนี้สร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงให้กับแมนยูทำให้ผู้จัดการทีมคาริกนั้นต้องพิจารณาตัวเลือกอื่นเข้ามาเสียบแทนในครั้งนี้โดยแมนยูเพิ่งจะได้ครับข่าวร้ายเมื่อเดอร์กูได้รับอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายและจะต้องพักรักษาตัวนานถึง10 สัปดาห์ในช่วงเวลาที่ทีมกำลังกุมชะตาของตนเองในการแย่งชิงตำแหน่งไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าโดยข่าวร้ายนั้นมาถึงในช่วงเวลาที่พวกเขาเองนั้นกำลังพลิกโฉมฟอร์มการเล่นได้อย่างสิ้นเชิงโดยชัยชนะนัดติดต่อกันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็อาร์เซนอลช่วยให้ทีมของแคริกนั้นไต่ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกด้วยคะแนน 38 แต้มจากทั้งหมด 23 นัดโดยปีกซ้ายชาวเดนมาร์กในวัย 21 ปีซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกอดีตผู้จัดการทีมอย่างโรเบน อาโมริมวิพากษ์วิจารณ์ว่าขาดความมั่นใจและก็กำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมทำมาแล้วถึง 3 ประตูกับอีก 4 เกมหลังสุดรวมถึงประตูในเกมดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์และก็ประตูสุดสวยที่ยิงใส่อาร์เซนอลอย่างไรก็ตามในขณะที่เขาเองนั้นกำลังจะสร้างชื่อเสียงฐานะที่เป็นผู้เล่นตัวหลักภายใต้การผู้จัดการทีมชั่วคราวไมเคิลคาริกเดอร์กูผู้เล่นดาวเด่นกลับได้รับอาการบาดเจ็บนักเตะมากพรสวรรค์ที่เกิดในปี 2004 ต้องออกจากสนามนาทีที่ 81 ของเกมการแข่งขันกับอาร์เซนอลโดยเบนจามินเชสโกลงมาเล่นแทนโดยการรายงานข่าวเบื้องต้นระบุว่าเดอร์กูนั้นอาจต้องพักรักษาตัวนานถึง 10 สัปดาห์ซึ่งหมายความว่าแมนยูอาจจะต้องพลาดในการที่จะแข่งขัน 8 นัดถัดไปทันทีสถานการณ์แบบนี้เช่นนี้ไมเคิลคาริกผู้จัดการทีมจึงต้องหาทางแก้ไขปัญหาตำแหน่งแบ็กซ้ายซึ่งเป็นตำแหน่งที่ขาดแคลนผู้เล่นมากขึ้นไปอีกหลังจากที่ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาจากสถานการณ์ดังกล่าวผู้เชี่ยวชาญของ Sun Sports เสนอ 5 ตัวเลือกต่อไปนี้ให้แมนยูพิจารณาเพื่อทดแทนแพทริกเดอร์กูที่ขาดหายไปโดยแมนยูส่งมาเทอุส คุนย่าลงเล่นตำแหน่งปีกซ้ายนี่เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดแล้วเพราะคุนย่าลงเล่นได้ดีตำแหน่งปีกซ้ายในระบบ 3-4-3 และมีความสามารถรอบด้านสามารถเล่นเป็นกองหน้าตัวกลางหรือปีกก็ได้นักเตะดาวเด่นคนนี้ทำประตูชัยช่วยให้แมนยูสามารถเอาชนะอาร์เซนอลไป 3-2 และก็ยังแอสซิสต์ให้กับเดอร์กูทำประตูในศึกดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์อีกด้วย ต่อมาใช้ประโยชน์จากความอเนกประสงค์ของเมสันเมาท์ให้เต็มที่ นักเตะดาวเด่นชาวอังกฤษที่เพิ่งหายจากการบาดเจ็บกลับมานั้นทำให้แมนยูมีตัวเลือกที่แข็งแกร่งขึ้นเขาสามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายกองกลางตัวรุกหรือว่าลงเล่นเป็นตัวสำรองเพื่อสร้างความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ช่วยให้ผู้จัดการทีมอย่างแคริกนั้นสามารถจะปรับแผนการเล่นได้อย่างยืดหยุ่นทันที ต่อมาเปลี่ยนแผนผังยุทธวิธีกรณีที่ไม่มีปีกซ้ายตัวจริงผู้จัดการทีมชั่วคราวอย่างแคริกเองนั้นอาจจะเปลี่ยนจากแผนการเล่น 4-2-3-1 ไปเป็น 4-3-1-2 หรือ 4-4-2 แบบไดมอนด์ซึ่งจะทำให้บทบาทของปีกซ้ายตัวจริงหายไปในแผนการเล่นแบบนี้แมนยูจะใช้กองหน้า 2 คนเล่นตำแหน่งที่สูงขึ้นไปบนสนามโดยอาจจะเป็นมาติอุส คุนยาจับคู่กับเบนจามิน เชสโกขณะที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสจะเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรุกเช่นเดิมโดยแผงมิดฟิลด์ประกอบไปด้วยมิดฟิลด์ตัวกลาง 3 คนแก่เมสันเมาส์ คาบี้ไมโนและก็คาเซมิโลโดยมีเป้าหมายในการควบคุมบอลและก็ชดเชยการขาดความกว้างในการโจมตี ต่อมาหรือว่าจะให้โอกาสเซียเรซี่หน่อยสักหน่อยไหมการดันนักเตะจากแคเดมี่ขึ้นมาถือเป็นทางเลือกที่เหมาะสมนะและก็เชียร์เรซี่นั้นอาจจะเป็นตัวเลือกของผู้จัดการทีมชาวอังกฤษผู้นี้ซึ่งนักเตะพรสวรรค์ในวัย 18 ปีรายนี้ถูกจับตามองหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในการลงเล่นและก็เพิ่งทำประตูให้กับทางทีมแมนยูชุด U21 ปีไปเมื่อเร็วๆนี้ซึ่งจริงๆแล้วผู้จัดการทีมชั่วคราวอย่างแคริกเองนั้นได้ประเมินความสามารถเรซี่ด้วยตัวของเขาเองซึ่งบ่งชี้ว่านักเตะดาวรุ่งคนนี้อาจได้รับโอกาสในการลงเล่นที่มากยิ่งขึ้นในครั้งนี้ และต่อมาสุดท้ายนะผม มีส่วนร่วมในตลาดซื้อขายนักเตะเพิ่มในช่วงมกราคมนี้โดยแมนยูยังคงจับตามองยันชิโอมองเต้ดาวรุ่งจากแอร์แบร์ไลซิกค่าที่แต่ว่าค่าตัวที่ดันสูงถึง 87 ล้านปอนด์ทำให้การเซ็นสัญญาระยะสั้นนั้นเป็นไปได้ยากมากอย่างไรก็ตามอาการบาดเจ็บของเดอกูอาจทำให้ผู้บริหารแมนยูต้องพิจารณาแผนการซื้อขายนักเตะใหม่ในเวลานี้ซึ่งอาการบาดเจ็บของดาวรุ่งอย่างแพทริกเดอกูนั้นถือเป็นข่าวร้ายอย่างยิ่งสำหรับความคาดหวังของแมนยูในการจะคว้าตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าและความสามารถของไมเคิลคาริกผู้จัดการทีมในการสลับสับเปลี่ยนแท็กติกนั้นและก็เลือกผู้ใช้ในช่วงระหว่างสำคัญนี้จะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จหรือว่าความล้มเหลวของแมนยูในครั้งนี้เลยก็ว่าได้นะก็เป็นว่างานนี้เรียกว่าเป็นโจทย์ค่อนข้างมหาหินนะฮะแต่ก็คิดว่าทางด้านของฝั่งไมเคิลคาริกนั้นน่าจะวางแผนไว้รองรับแล้วผมคิดว่าเช่นนั้นนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เตือนแล้วนะเนวิลเผยชื่อหนึ่งแข้งที่แมนยูห้ามขายเด็ดขาดโดยแกรี่เนวิลนักวิเคราะห์ฟุตบอลชื่อดังออกมาเตือนทัพปีศาจแดงว่าอย่าเพิ่งปล่อยดิเอโก้ ดาโรดฟูลแบ็กทีมชาติโปรตุเกสออกจากทางทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยยืนยันว่านักเตะที่โจเซ่ มูรินโญ่ซื้อมาด้วยค่าตัว 19 ล้านปอนด์นั้นทำผลงานดีแล้วมูรินโญ่เคยยกย่องว่าดาโรดเป็นแบ็คขวาดาวรุ่งที่ดีที่สุดในยุโรปตอนที่ดาโรดย้ายจาก FC ปอร์โตมาอยู่กับแมนยูเมื่อช่วงปี 2019 ดาโรดเองก็ได้กลายเป็นกำลังหลักของปีศาจแดงตลอด 5 ฤดูกาลที่ผ่านมาโดยลงเล่นไปแล้วมากกว่า 200 นัดในทุกรายการในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ